จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคูบาของเรานั้นต้องเอาชีวิตรอดในต่างโลกสุดแฟนตาซี การผจญภัยครั้งนี้จะเป็นเช่นไร หากเพื่อนคนไหนนะครับที่พร้อมที่จะไปลุยกันแล้ว ที่ต่างโลกแฟนตาซีนี้นะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับผมฟ้าวๆเถอะแม่ตามมาซุ่มสัวเดี๋ยวก่อนไววาวุ่น ตอนนี้นะครับยังมีเพื่อนๆนะครับอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยที่ยังไม่กด subscribe ให้กันนะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่กด subscribe ให้กันเนี่ยกดให้กันหน่อยนะครับผมเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้มากันนะครับก่อนใครเลยพ่อค้าพ่อค้าเนื้อหมูโลละยี่สิบได้หรือเปล่า มึงจะบ้าหรือไงเนื้อหมูโลละยี่สิบถ้าอยากได้ราคาถูกๆร้านนี้เลย ราวาบัฟราคานะครับถูกกว่าเนื้อหมูอย่างแน่นอน เริ่มต้นขั้นต่ำเพียงแค่สิบเจ็ดบาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นราคาที่ถูกสุดโหดกระโดดเหยียบเป็ด ก็มีบริการกด game pass และกด gift map ต่างๆ อีกมากมาย เยอะเกินพูดไม่หมด ที่สำคัญมีบริการขาย toy code ด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ หลังจากที่โตเฮานั้นมื่นตา เออเรามาอยู่ต่างโลกตอนไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราต้องสำรวจโลกใบนี้ซะก่อนโอ้ยมันหน่วยนะครับแอปเปิลผู้ใดเออขอลอยจักหน่อยแน่นะครับมึงหิวร้ายไรเอาไปรองท้องก่อนเลยละกันตอนนี้ขอกินรองท้องก่อนจักหน่อยนะครับมันหิวร้ายหลายสำหรับวันที่หนึ่งนี้เองนะครับเราเนี่ยก็เริ่มสำรวจเลยนะครับว่าที่โลกแห่งนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีร้านค้านะครับเยอะแยะเลยแต่ละอย่างนี้ก็จังแพงซะเหลือเกินไอเทมดีๆราคามันก็แพงตามดูเหมือนว่าจุดตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะมีจุดนะครับร้านขายยาหรือหลอด potion ซะด้วยเฮ้ยแนมซ้ายแนมขวาบ่มีผู้ใดเลย ว่าจะลอยนะครับหรือจิกไปสักสองสามอันซะหน่อยตรงนี้มีผลไม้ฟรีหรือเปล่าเป็นผลไม้โมเดลเฉยๆเก็บไปไม่ได้หรอครับเนี่ยมาพอเรานะครับสำรวจพื้นที่โดยรอบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มต่อสู้นะครับเพื่อหาเงินหรือฟาร์มเลเวลกันเลยกูบ้าเอ้ยสำหรับรูปแบบของการเล่นของเกมนี้นะครับผมก็จะให้เราเนี่ยกระโดดเก็บ stack นะครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของอาวุธของเรา อย่างเช่นอาวุธของเราเป็นดาบใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยเก็บ stack ดาบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะถือว่าเป็นการต่อสู้อ่ะเรียบร้อย จัดการไปได้แล้วครับหนึ่งตัวโอ้ยเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้ก็สามารถจัดการไปได้แบบ easy easy เช็ดขี้กันเลยทีเดียวโอ้ยช่างง่ายอะไรเช่นนี้เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับอัพค่า stack เนี่ยไปที่กายภาพล้วนเลย ด้วยความที่ว่าตัวเงินของเกมนี้นะครับเป็นอะไรที่ถือว่าสำคัญมากเลยเวลาจะเปลี่ยนคลาสเนี่ยบางคลาสต้องใช้เงินด้วยนะ เราก็จัด game pass นะครับคูณเงินหน่อยละกันเห็นว่ามันจำเป็นก็ใช้หน่อยละกันนะครับอาจัดไปซิวๆเริ่มต้นเข้าสู่วันที่สองครับเราก็ยังคงสำรวจนะครับตัว map เช่นเคยว่าแต่มีกล่องตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น นะครับเออดูว่าตอนนี้นะครับเราจะมีไอเทมเนี่ยที่เก็บนะครับแล้วก็ฟาร์มมาได้ในระดับหนึ่งเลยอ่าดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะสามารถเอาไว้เพิ่มเลือดได้สินะเอ้ยมีรองเท้าที่เก็บได้เมื่อสักครู่นี้ด้วยอ่ะลองใส่ดูเบิงจากน้อยเออเบิงเบิงส่งแล้วมันคือสีเร็วขึ้นอยู่จากน้อยนึงเนี่ยแหละเบื่อแล้วจากการตีผึ้งมาตีสรามกันซะหน่อย <laughs> ได้ยินว่าสรามมันโหดจริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันโหดกว่าผึ้งอยู่แล้วนะเพราะว่าเลเวลมันเยอะกว่าโอ้โหมันพ่นน้ำมูกสีเขียวเต็มเลยแล้วในเวลาต่อมานะครับเราก็ได้สหายร่วมทางเนี่ยมาเพิ่มอีกคนนึง จะทำให้การฟาร์มเลเวลของเราเนี่ยง่ายมากขึ้น add นะครับเข้าปาร์ตี้เดียวกันเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีไอเทมที่ช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มเลเวลได้ง่ายมากขึ้นด้วยเหรอดูว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับจะให้เราเนี่ยสามารถนะครับโยนเพื่อฟาร์มเลเวลหรือโจมตีคู่ต่อสู้ได้ด้วยโอ้มันของโคตรดีเลยนี่ว่าอาศัยซะหน่อยสำหรับไอเทมชิ้นนี้จริงไอโยนทีเดียว <laughs> แตกเลยสวยพี่สวยนี่แค่โยนนัดเดียวนะครับเนี่ยฟาร์มเลเวลกันยาวไปเฮ้ยบัดนี้พออีหยังไผเอากองดีๆมาเสี่ยงไว้มองนี้เข้าสู่วันที่เก้าครับตอนนี้เนี่ยครูบาของเรานะครับจะท้าทายความยากที่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งโดยการที่เรานะครับจะไปตีมอนเนี่ยที่อยู่ในถ้ำตรงนี้นี่เอง <laughs> เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่ามันมีถ้ำด้วย <laughs> เพื่อนๆนี่ก็ชอบชวนเข้าถ้ำซะเหลือเกินโอ้ไอ้ถ้ำเนี่ยมันก็ช่างมืดมืดแล้วก็หว่าเวหัวใจซะเหลือเกิน <laughs> เมื่อกี้ไม่ทันเห็นเลยว่ามันเป็นมอนตัวอะไรน่าจะเป็นสลามหรือมั้งดูทรงแล้วนะครับน่าจะเลเวลเยอะพอสมควรเลยโอ้โหเพื่อนๆเนี่ยถึงกับกด buff damage แต่เราไม่มี potion buff damage ละสิ <laughs> ไอตอนนี้เนี่ยก็ต้องทำสดทำเซียนนะครับไป <laughs> ว่าแต่ damage น้อยหน่อย damage ข่อยเนี่ยขึ้นน้อยกระดอกกระเทียแท้ <laughs> อาจจะเห็นประโยชน์อหย่างไม่ได้หลายได้โต แต่ก็จะพยายามซอยพยายามซอยอยู่ ตอนนี้นะครับผมโอ้โหเหยียบขี้มูกไปทีเดียวนี่สะดุดขี้มูกตายกันเลยทีเดียวในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับก็มีจุดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนคลาสได้ด้วยนะโดยที่เราเนี่ยต้องเข้าไปตีบอสนะครับธนูตัวนี้นี่เอง <laughs> ว่าแต่มันขึ้นจังไหนแล้ววะ <laughs> สงสัยคอยจะต้องขึ้นมองนี่ <laughs> เมื่อกี้มันสูงเกินไปอ่ะกดนะครับเข้าไปที่ห้องตรงนี้ได้เลยเราก็จะเจอกับบอสสีเขียว <laughs> ว่าแต่ผู้ใดจะเป็นผู้เปิดล่ะครับเออเปิดแน่เปิดแน่คอยประกล้าเปิดย่านเข้าไปแล้วตายก่อนมัวตัวเปิดก่อนรถแล้วคอยสิเป็นผู้ตามเปิดก่อนเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าไปแจมมารอบนี้ล่ะสองคนหัวหายสองคนเพื่อนตายหรือว่าสองคนจะตายเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยให้มันรู้ซะหน่อยว่าพลังแห่งมิตรภาพของเรามันเป็นยังไงเปิดฉากการต่อสู้มาดูเหมือนมันจะไปได้ด้วยเดทำสดทำเซียนนะครับยังสามารถรบ skill ได้อยู่ <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนว่าว่า skill มันจะแรงขนาดนี้โอ้โหทีเดียว one shot ไปเฝ้าพระอินทร์เลยครับเพื่อนๆครูใส่คู่บาของเราเนี่ยจะอ่อนแอเกินไปคอยนี่สเมนบางบทโว้ยวางบางเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับครูบาของเราเนี่ยเลยได้ฟาร์มเลเวลกันแบบยาวๆยาวๆโอ้โหรอไปนะครับสิบกว่าวันกันเลยทีเดียวฟาร์มแบบอุตรุดหุตรุดขี้แตกบ้านสั่นเลยทีเดียวโอ้โหฟาร์มโหดขนาดนี้บาโรบเตอร์แท็กเตอร์คูโบต้าเลยตายซะเถอะไว้เศร้าเทียนวันนี้แหละคือวันตายของเจ้ารอบนี้นะครับเรากลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่งทั้งแข็งทั้งแกร่งเลยทีเดียวเบิ้งเด้อมันจะเป็นจังไดรอบนี้เราจะรากหัวผมก็ไม่ดูรอบนี้เราพาเพื่อนมาด้วยนะครับผมถึงจะเราจะโหดขึ้นก็ตามเนี่ยจะให้มาโซโร่คนเดียวเนี่ยมันก็กระไรโยก็ต้องพามูมานํเดี๋ยวจะตายแบบไม่รู้ตัวรอบนี้นะครับเราเดินเป็นคนเปิดเลยมาของจริงเปิดก่อนได้เปรียบเปิดชามาครับพอเริ่มเข้าการต่อสู้เนี่ยเราก็ทำการนะครับหลบ skill ไปก่อนรอจังหวะนะครับเก็บ stack สวยๆโดนตีแล้วโดนตีปั๊มเลือดนะครับปั๊มเลือดปั๊มเลือดโอ้ยเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับสวบๆแอปเปิลกันไปโอ้แอปเปิลนะครับเรียกได้ว่าเป็นของดีช่วงนี้เลยโอ้เลือดหน่อยอ่ะปั๊ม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 แบบแอปเปิลแอปเปิลขายดีดีนายแอปเปิลหรือยังไงครับเนี่ย เรานะครับฟาร์มเลเวลมาไม่พอเนี่ยเราไปฟาร์มแอปเปิลมาด้วยนะแจ๊โอ้เรียกได้ว่าใช้ได้แบบยาวๆรอบนี้นะครับก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อจากนั้นเราจะได้ไอเทมนะครับที่มีชื่อว่าโบรตัวนี้มาให้เรานะครับกดใช้มันได้เลย <laughs> ดูเหมือนว่าต้องกดใช้แบบนี้สินะอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรา reset นะครับหรือรีฆ่าตัวตายเนี่ยกลับไปนะครับที่จุดเริ่มต้น <laughs> ว่าแต่รีไปแล้วจะไปเกิดตรงไหนวะเนี่ยอ๋อดูเหมือนว่าเรานะครับจะมาเกิดนะครับจุดที่เราเนี่ยเข้าเกมมาครั้งแรกนี่เองให้เรานะครับรีบมุ่งตรงนะครับมาที่กล่องเทาๆนะครับหรือกล่องใบนี้ครับผมจะมีจุดนะครับเก็บอาวุธของเราอยู่อันนี้ไงโบรหรือธนูมันเป็นยังไงครับเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นคันธนูเนี่ยหรือว่า lightsaber จาก Star Wars เลยนะเนี่ย <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นเจไดมาลองดูสักหน่อยครับว่าตัวธนูที่เราเนี่ยเพิ่งได้มามันจะเจ๋งแค่ไหนมีตัวธนูให้เก็บแบบนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีลูกธนูเนี่ยให้เราเก็บด้วยนะโอ้ยโคตรเท่เอ่อว่าแต่มันทำอะไรได้วะเนี่ยต่อจากนั้นครับความซุกซนของคู่บาของเราเนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุดลงนะครับเราเนี่ยก็เข้าถ้ำกันต่อ <laughs> ช่างเป็นคู่บาที่ติดถ้ำซะเหลือเกิน <laughs> ชอบเข้าเหลือเกินถ้ำเนี่ยเข้าบ่อยๆเออว่าแต่รอบนี้มันเป็นถ้ำอะไรวะเนี่ยดูว่าหนึ่งในถ้ำนี้เองนะครับก็จะมีกล่องหรือหีบสมบัติเนี่ยที่ให้เรานะครับเก็บกันอีกแล้ว <laughs> เก็บไว้ครับแล้วก็รุยกันต่อว่าแต่มันคืออะไรฟะเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นของดีซะด้วยอะแรมโคดเข้าสู่ช่วงน่าเบื่ออีกครั้งครับตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเรียกได้ว่าเราเนี่ยฟาร์มเลเวลกันต่อไปโดยที่ตอนนี้นะครับเลเวลของเราเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับเราเนี่ยแทบจะเดินนะครับ one shot one shot หรือเดินไถเดินไถมอนได้แบบสบายๆเลยโอ้ดูซะก่อนครับว่าเดินทีเดียวเนี่ยก็ปาขวัญแตกปาขวัญแตกกันเลยทีเดียวฟาร์มเลเวลกันนะครับกันแบบง่ายๆแบบ easy เช็ดขี้กันเลยทีเดียวของจริงนะครับวิ่งไถวิ่งไถกันแบบนี้เลยนี่ถ้าไม่โหดจริงอ่ะวิ่งแบบนี้ไม่ได้นะเผลอๆอาซิมืนเอา จิตวิญญาณนักผจญภัยครับมันยังคงสถิตอยู่กับเราดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ใช้เวลานะครับอยู่ที่ประมาณสี่กว่าวันเลยนะครับเพื่อสำรวจ map นะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆอีกมากมายครับเพราะว่าเลเวลเนี่ย <laughs> น่าจะเริ่มพอแล้วคงจะต้องหานะครับช่วงหาข้อมูลกันบ้างเออจะให้ฟาร์มเลเวลอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่ก็ต้องสำรวจพื้นที่กันสักหน่อยดูว่าตัวนี้นะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยให้เรานะครับ warp ไปอีกมิติหนึ่งหรือ warp ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ด้วยว้าวโคตรเจ๋งเออว่าแต่หมู่บ้านเนี้ยเออว่าแต่ผู้คนอยู่ไหนหมดฟะเนี่ยว่าจะทักทายผู้คนซะหน่อยเอ้ยแว็บหนึ่งนะครับไปเห็นกล่องสะดุดตาเข้ากล่องนี้มันเก็บอะไรได้หรือเปล่าเอ้าเก็บไม่ได้นี่หว่าโอ้โหคุณหลอกดาวด้วยความซนของเราครับเออว่าแต่คอยมาอยู่มองไหนเหรอวัดเนี่ยเรานะครับมาโผล่นะครับป่าที่แสนมืดมิดนะครับพร้อมกับดอกไม้สีชมพู <laughs> หลงทางมาไกลซะเหลือเกินโอ้ยแต่โชคดีครับเรามาเจอกล่องทองนะครับหรือกล่องสุดพิเศษด้วยว้าวไอเทมระดับ legend เอ้ยมันทำอะไรได้วะเอ่อว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องตามหาเพื่อนๆก่อนเพราะเราหลงทางหลังจากที่หลงทางอยู่นานครับในที่สุดเนี่ยเราก็เจอกับพวกพ้องเข้าแล้ว <laughs> เรานะครับมาเก็บกล่องตัวสุดท้ายกันเลย เออว่าแต่กล่องตัวนี้มันมีอะไรวะเนี่ยโอ้ยของระดับ rare เลยนี่วะเอาไม่ธรรมดาถือว่าคุ้มค่าครับกับสี่วันที่เสียไปกับการเดินสำรวจ map เข้าสู่วันที่สี่สิบห้าครับลากยาวไปถึงวันที่ห้าสิบเอ็ดเลยเรานะครับก็ฟาร์มเลเวลกันแบบรัวๆเริ่มขยับนะครับมาฟาร์มกับหมาป่าตัวนี้นี่เองโอ้เพราะว่ามันให้ค่าเลเวลนะครับหรือให้เงินเนี่ยที่เยอะกว่ากันก็ต้องขยับนะครับมาของยากสักหน่อยหลังจากที่เราครับมั่นใจอย่างแน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมรู้สึกว่าอาถูกใจกันนะครับก็สนับสนุนเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วกันโดยที่ครั้งนี้นะครับเราจะซื้อในส่วนของ game pass นะครับคูณ อี เอ็กซ์ พี สองเท่านะครับเลเวลจะได้ขึ้นเร็วๆแล้วก็ตามมาด้วย game pass นะครับที่เสริมความโชคดีเอ่อหรือเปล่าวะหลังจากที่เราครับเล่นมาได้สักพักนะครับก็มีเขาว่าเขาร่ำเขาลือมาเนี่ยว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับผมมันมีจุดที่เราเนี่ยสามารถนะครับรับอาวุธสุดพิเศษกันได้ด้วยว้าวอาวุธสุดพิเศษเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเห็นเขาบอกมานะครับว่ามันเป็นคุไนนะครับหรือมีดแบบนินจานั่นเองครับผมเดี๋ยวเรานะครับลองตามล่านะครับหาอาวุธนะครับชิ้นนี้กันเลยเออถ้าจำไม่ผิดมันต้องเดินมาเรือตรงนี้สินะเราก็เป็นเหลี่ยมนะครับท้ายเรือตรงนี้เดินไปสักนิดนึงครับอย่าเดินเร็วนะเรานะครับจะพบกับแท่นเหยียบอะไรบางอย่าง แท่นเหยียบล่องหนซะด้วยเห็นพอลางๆนะครับให้เราเนี่ยกดค้างนะครับเราก็จะมาโผล่นะครับอีกห้องนึงนะครับผมแบบนี้นี่เองให้เรานะครับกดคุยกับตัวสีชมพูตัวนี้นี่เองครับผมและเขาเนี่ยก็จะพูดอะไรบางอย่างมากมายเออแต่เราไม่ต้องสนคำถามที่เขาถามเราหรอกครับเพราะว่าเราเนี่ยมีคำตอบในใจอยู่แล้วเออเปล่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง เอาเป็นว่าเราตอบตกลงไปนะครับเราก็จะได้มีดสั้นเนี่ยเหน็บที่วางขาเอ้ยไม่ใช่วางขาข้างขาของเราแบบนี้นี่เอง พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยอีกหนึ่งระบบของตัวเกมนะครับที่เราเนี่ยเองก็เพิ่งรู้มา เล่นมาตั้งนานดูว่าจุดนี้นะครับจะมีโต๊ะ craft เนี่ยให้เรา craft ของได้ด้วย ว่าแต่มัน craft ยังไงหรอครับเนี่ย craft ไม่เป็นเลยเราก็ได้เปิด YouTube นะครับหรือเปิดวิดีโอขึ้นมาดูตัวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเขาเนี่ยสอนดีมากเลยครับผมแม่สอนแบบละเอียดยิบเลยสามารถทำตามนะครับแล้วใช้ได้อย่างแน่นอนอ๋อแบบนี้นี่เองยังมีไอเทมนะครับอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับที่เรียกได้ว่าสำคัญมากนะครับสำหรับมนุษย์เข้าถ้ำนะครับเฮ้ยหรือไอพวกชอบติดถ้ำเฮ้ยฟังแต่ละอย่างไม่น่าฟังเลยเอาเรียกว่ามันเป็นไอเทมนะครับที่เรียกว่าทอร์ชนะครับหรือคบเพลิงนะครับที่ให้เราเนี่ยส่องสว่างนะครับเวลาเข้าถ้ำหรือเวลาอยู่กลางคืนนั่นเองต่อจากนั้นครับเราก็เริ่มภารกิจนะครับตามล่านะครับหาวัตถุดิบต่างๆกันเลยเริ่มจากวัตถุดิบที่ drop จาก slime อ่ะต่อจากนั้นเราก็ craft ของว้าวได้มาแล้วไอเทมชิ้นหนึ่งตามมาด้วยภารกิจตามล่าหาขนจิ้งจอกเรียบร้อยแตกสวยพี่สวยการผจญภัยในถ้ำเพื่อหาปีกค้างคาวโอ้ยจึงยากเอาเรื่องเลยไอเทมครบของพบ craft ของได้เอาเรียบร้อยได้มาแล้วครับอีกชิ้นหนึ่งผมเริ่มชอบระบบ craft ของเกมนี้แล้วสิตามมาติดๆครับกับภารกิจการตามหาแร่ในถ้ำนี่เองโอ้โหตามหาแร่กันซะด้วยเดินไปเดินมาหลงทางมาอยู่ไหนก็ไม่รู้เอ้ยอะไรวะเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเจอของยากเข้าให้โอ้โหโดนทีนี่เป็นสำลีอัดเม็ดเลยต่อจากนั้นครับให้เรานำแร่นะครับที่เราเนี่ยไปหามาจากตัวถ้ำนะครับ craft เพื่อเป็นก้อนแร่นะครับผม ไม่งงนะครับตอนแรกเนี่ยเป็นเศษแร่นะครับให้เรานำแร่เหล่านี้ขามาเป็นก้อนแร่สี่เหลี่ยมแบบทางซ้ายจอนี่เองก้อนแร่ครบของครบก็ craft ของได้ว้าวได้มาแล้วครับอีกชิ้นหนึ่งไอเทมสุดพิเศษเออว่าแต่ไอเทมชิ้นนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยแต่ภารกิจครับการตามล่านะครับหรือทำสิ่งของให้กับตัวเองเนี่ยก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เองนะครับเราจะทำภารกิจนะครับตามล่านะครับหาดาบไฟนะครับผมที่เรียกได้ว่ารุนแรงและหายากมากเลยโดยที่เรานะครับต้องตีมอนนะครับจิ้งจอกเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมัน drop นะครับไอเทมระดับ legend นะครับที่มีชื่อว่า Fox อะไรสักอย่างนะครับ เป็นไอเทมจิ้งจอกนะครับระดับ legend เลยแม่เรียกได้ว่าเสียเวลาล่าไปนะครับเกือบยี่สิบวันเลยเออไม่น่าจะเกือบอ่ะยี่สิบวันเลยแหละในที่สุดครับเราก็ได้แล้วครับไอเทมที่เรียกได้ว่า drop ยากมากเลยระดับ legend เลยนะเฟ้ยยากจริงอะไรจริงโดยที่เรานะครับต้องนำไอเทมชิ้นนี้นะครับใส่เข้ากับตัวเราก่อนและกดใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเราลองกดใช้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงน่าจะคล้ายๆกับโบฟนะครับหรือตัวธนูที่เราต้องกดใช้ buff ตัวนี้ก่อนนะครับเออไม่ไม่ใช่ buff สิเรียกได้ว่าตัว skill นะครับอ๋อเราเปิดกล่องมาครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในกล่องของเรานะครับมีชื่อว่า Fox อะไรเนี่ย Fox Base นะครับดาบจิ้งจอกงั้นเหรอฮะบอกตรงๆครับว่าทันทีที่ผมนะครับเห็นดาบเล่มนี้แบบเต็มสองตาเนี่ย แอบผิดหวังไปจักน้อยนึงตอนแรกนะครับคิดว่าดาบเนี่ยมันจะเป็นดาบแบบติดไฟนะครับอยู่ตลอดเวลา แต่ที่ไหนได้เป็นแค่ดาบจิ้งจอกแบบนี้เองเหรอด้วยความข้องใจนะครับเราก็จะลองเอาดาบเล่มนี้เนี่ยมาสู้จริงดูเลย ถ้าเกิดไม่โหดมาสมคำล่ำลือแล้วนะเดี๋ยวเก็บ stack ไปครับเออเมื่อกี้โดดเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมเริ่มจะเข้าใจแล้วแหละครับว่าทำไมดาบเล่มนี้เนี่ยมีฉายานะครับผมว่าดาบไฟเพราะว่าคุณสมบัติที่แท้จริงของมันนะครับเวลาเราเก็บ stack เนี่ยเรานะครับจะสร้างความเสียหายนะครับแบบ burn damage หรือคู่ต่อสู้เนี่ยจะติดไฟแบบนี้นี่เองโอ้ยถือว่าใช้จริงเนี่ยโหดเอาเรื่องอยู่นะตามมาด้วยครับภารกิจนะครับที่เรียกได้ว่าใกล้จะส่งท้ายนะครับครบร้อยวันแล้วเนี่ยเรานะครับก็มาฟาร์มเลเวลนะครับบวกกับการฟาร์มเงินนะครับจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดฟาร์มเงินชั้นดีเลย ก็คือการตีบอสธนูนะครับตรงนี้นี่เองครับผมมีทั้งการผจญภัยนะครับที่ผมเนี่ยต่อสู้กับพวกพ้องและก็ช่วงเวลาเหงาๆครับที่ผมเนี่ยนั่งฟาร์มเลเวลนะครับคนเดียว ธรรมดาแหละครับดึกแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยก็เริ่มจะไปนอนกันแล้วผมเลยต้องกัดฟันฟาร์มเลเวลต่อคนเดียวเรียกว่าแอบยากเหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่มาเป็นยังไงล่ะครับตอนนี้เก็บ stack นะครับต่อสู้ไปดีนะครับที่พกยามาเต็มสูบโอ้โหเรียบร้อยสามารถจัดการนะครับแบบโซโล่คนเดียวก็ไหวอยู่ก็โหดเอาเรื่องอะครับและก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยหนึ่งร้อยวันนะครับต่างโลกสุดแฟนตาซีครั้งนี้ของคูบานั่นเองครับผมเอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบการผจญภัยครั้งนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคูบาด้วยนะครับผมและท้ายที่สุดถึงท้ายที่สุดนะครับมีกิจกรรมนะครับแจก Robux อีกแล้วครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะแจกเกือบทุกวิดีโอเลยนะครับผมโดยที่คำถามคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับมีอยู่ว่าภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใช้ Robux เนี่ยซื้อ game pass ไปทั้งหมดกี่ Robux นะครับผมใครที่ตอบเร็วนะครับและตอบถูกต้องที่สุดเนี่ยครับรับไปเลยครับสี่ร้อย Robux หนึ่งรางวัลอย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะไปละครับบ๊ายบุย
きらめく汗が。